และความรุนแรง เพราะฉะนั้นให้พวกเรานั่งเป็นกำแพงมนุษย์ไว้ และคนไหนมีสมาร์ทโฟนยกมือขึ้นค่ะ ผู้หญิงถ่ายตำรวจ ผู้ชายถ่ายผู้ชุมนุม ถ้าผู้ชุมนุมนั่งเฉยๆ แล้วตำรวจยิงแก๊สน้ำตา ตำรวจมีความผิดทันทีค่ะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะคะ ผู้หญิงถ่ายตำรวจ ผู้ชายถ่ายผู้ชุมนุม และเอาข้อมูลมารวมกัน เข้าใจไหมคะ หลังจากที่ถ้าตำรวจยิงแก๊สน้ำตาใส่เรา มันจะวิ่งเป็น projectile นะคะ ระยะทางของมันจะวิ่งห่างประมาณ 150 เมตร เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ไกลกว่า 150 เมตร ให้วิ่งหนีค่ะ วิ่งออกไปด้านนอกที่ให้เกิน 150 เมตร ใครอยู่ใกล้กว่า 150 เมตร ให้วิ่งเข้ามาเลยค่ะ ให้วิ่งเข้ามาหาตำรวจเลยค่ะ เข้าใจที่หมอพูดไหม ไม่ต้องไปกลัวเขา วิ่งเข้ามาแล้วชูมือสองมือขึ้น ถ้าเกิดเขาทำอะไรเรานั่นเขาคือผิดแน่นอน เข้าใจนะคะ วิ่งเข้ามาแล้วมานั่งในที่โปร่งๆ แล้วก็เอาชูมือสองมือขึ้นนะคะ นี่เป็นหลักปฏิบัติสากลเลยนะ น้องอาชีวะมีหน้าที่ในการหนึ่งเป็นหน่วยกำจัดกระป๋องนะคะ ทุกคนจะต้องมีน้ำ1ขวดค่ะ เดี๋ยวไปหาน้ำคนละขวดนะคะ เปิดฝาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ตอนใช้นะ ยังไม่ได้ฉีกพลาสติกมันไม่ทันนะ เปิดขวดไว้ อันที่สองคือมีผ้าเปียกๆนะคะ คลุมหัวไหล่ไว้ค่ะ คลุมแบบน้องคนนี้ น้องผู้ชายคนนี้ ถ้าใครมีแว่นตาว่ายน้ำมานะคะ จะดี เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เขาจะลุยเราอีก ให้เตรียมแว่นตาที่ใช้ในการว่ายน้ำอะค่ะ มันจะกันไม่ให้ควันมันมาเข้าตาของพวกเราได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีแล้วตอนนี้วิธีแรกนะคะ ควันพวกนี้นะกำจัดกระป๋องยังไงคะ เอาผ้าเปียกๆนะคะ คลุมลงไปในกระป๋องนะ มันจะฟืบหายไปเลย เอาหนาๆนะ ชุ่มๆนะ ฟืบเลย ควันมันจะปล่อยน้อยลง ใครอยู่ใกล้คลองประปานะคะ กระป๋องกระเด็นไปใกล้นะคะ ให้เอานั่นน่ะ เอาผ้าชุบน้ำเปียกที่เราเตรียมไว้นะคะ โยนลงคลองประปาเลยค่ะ เข้าใจไหมคะ จะเป็นวิธีการกำจัดควันที่ดีที่สุดเนาะ ต่อไปนะคะ ถ้าเรากำจัดไม่ได้ เช่นเราไม่ได้อยู่ใกล้กระป๋องนะคะ ให้เราหมอบราบลงเลยค่ะ เพราะว่าควันมันจะลอยขึ้นบน เราจะโดนน้อยมาก มันจะเจือจางเหมือนเวลาไฟไหม้อะค่ะ ให้หมอบลง อากาศเนี่ยนะคะมันจะแบ่งเป็นตามความหนาแน่นของอากาศ เพราะฉะนั้นแก๊สพวกนี้มันจะลอยตัวขึ้นสูงอย่างเดียว มันไม่ลอยลงต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้เราหมอบลงราบ แล้วตะแคงหน้าด้านใดด้านหนึ่ง เอาผ้าที่เปียกที่คอเรามาบีบจมูกไว้ หลับตาให้สนิท แล้วคลานไปในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราโดนเข้าตาแล้ววิธีล้างตามีดังต่อไปนี้นะคะ ขอน้ำขวดหนึ่งค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เวลาเราล้างตานะคะ ให้เราล้างนะคะทีละหนึ่งข้าง ห้ามลาดมั่วๆซั่วๆนะคะ ลาดอย่างนี้ค่ะ
เอาขวดชิดตาไว้ ลืมตาให้กว้างที่สุด
เดียวข้าง
ให้น้ำมันไหลลงไปนะคะ อย่างนี้นะคะ เข้าใจไหมและเซฟน้ำให้มากที่สุด ถ้ายังแสบอยู่ล้างอีกค่ะ เข้าใจนะคะ สมมุติว่ามันโดนผิวหนัง สมมุติว่าโดนตำแหน่งนี้ ถ้าเราล้างอย่างนี้มันจะไหลไปโดนอันอื่นด้วยใช่ไหมคะ เราล้างอย่างนี้เลยค่ะ จ่อเลยค่ะ จ่อล้างมันเลยค่ะ มันอยู่ตรงไหนเราจ่อมันเลย อยู่นิ้วเราก็จ่อนิ้วค่ะ เข้าใจไหมคะ อยู่ตรงนี้เราก็จ่อมันไปตรงนี้ให้ไหลลงเอาอีกขวดหนึ่งค่ะ
โดนผิวหนังแสบเลย
แสบมาก ไหม้เลย
ไม่เลย
ใช่
แล้วมันจะแน่น
พี่ถึงได้บอกว่าแก๊สน้ำตามันไม่ใช่ด่านแรกของการสลายผู้ชุมนุมนะคะ เรานั่งเฉยๆนะ ถ้าเขายิงแก๊สน้ำตา แก๊สพริกไทยใส่เรานั่นคือตำรวจผิด เข้าใจไหมคะ โดยหลักสากลฝรั่งจะยอมรับประชาชนที่ออกมาต่อสู้ โดยหลักสากลตามกฎหมายที่หมอทราบนะคะ
ถามหน่อยพี่มันร้อนไหมครับ
<coughs> ร้อนด้วยค่ะร้อนและแสบมากนะคะ
หมายถึงว่าถ้าเราจะไปหยิบแล้วก็โยนทิ้งเงี้ยมัน
ร้อนค่ะใช้ผ้าเปียกพี่บอกให้มีผ้าเปียกคลุมคอไว้ถ้าใครไม่มีก็ขอกันค่ะยืมคืนนี้ถ้าจะเป็นกาดจนถึงเช้าเราต้องทำแบบนี้ไว้ไม่มีอะไรก็คือเราได้ความรู้เข้าใจไหมคะแต่ถ้าพรุ่งนี้เราต้องลุยกันต่อก็คือน้องๆรู้กันแล้วหมอก็สบายใจเพราะว่านี่หมอมาเพราะว่าหมอดูแล้วม็อบไม่มีความรู้แน่ๆเลยเข้าใจไหมคะ แพทย์หญิงพนิดายุทธเนศนะคะ
ใครมีถุงมือใครมีถุงมือพวกนี้เอามา
หมออยากมีไอ้หน่วยเดนตายนะคะคือคนที่มีถุงมือขอผู้หญิงไม่ต้องใช้นะคะผู้หญิงเนี่ยนะคะมีหน้าที่อย่างเดียวนะคะ ไม่ฟังค่ะไม่ฟัง หยิบอย่าฟังตำรวจหยิบลงไปหาถังน้ำค่ะ
ไม่รู้มันฟ้ามา
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เพราะเขาก็เป็นประชาชนเหมือนเราแต่ว่าเราจะต้องถ่ายรูปตอนเขายิงเลย ถ้าเขาจิตใจร้ายกับเราเขาเสร็จแน่ ฝรั่งนะคะโดยหลักสากลแล้วนะคะตอนนี้ทั่วโลกเขาดูเราอยู่หากเขาทำพวกเราปฏิวัติประชาชนโดยความสงบนะคะแล้วประชาชนโดยทั่วไปเห็นกับเราพวกเราชนะค่ะเข้าใจไหมคะ ตอนนี้เราสำคัญคืออยู่ที่แกนนำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเขายิงแก๊สน้ำตาเพื่ออะไรคะเดี๋ยวพี่พูดเร็วๆเขาต้องการที่จะให้พวกเราแตกกระเจิงนะคะเพื่อให้ตรงกลางเนี่ยเป็นสุญญากาศ เราอย่าทำให้เป็นสุญญากาศนะคะเราวิ่งกลับไปใหม่ที่กระทรวงการคลังเลยค่ะเข้าใจนะวิ่งกลับไปหาในหลวงก็คือแกนนำไม่ใช่ในหลวงขอโทษในหัวนะคะก็คือคุณสุเทพอะค่ะขอโทษค่ะแล้วนั้นก็คือวิ่งกลับไปหาเขานะคะไปช่วยกันไว้นะคะไปนั่งลงเฉยๆจำคำหมอนะคะ อารยะขัดขืนคือคำว่าการต่อต้านโดยไม่ใช้แรงและกำลังนะคะเชื่อหมอน้องอาชีวะถึงเราจะแรงเยอะก็จริงเราสู้เขาไม่ได้หรอกถ้าเกิดคนเราน้อยเรานั่งแล้วถ่ายรูปไว้เลย แล้วถ้าเกิดเขาทำอะไรเรานั่นคือ เรามีหลักฐานแน่นอนนะคะ ทีนี้ต่อไปถ้าเขาขอเราเข้าเฉยๆ ทีนี้เราจะทำไงเราต้องต่อรองนะคะไม่ให้เขาเข้าไปแล้วรายงานหน่วยกลางไว้นะคะเข้าใจไหมมีใครมีรู้จักหน่วยกลางแถวนี้ไหม ไม่รู้เลยใช่ไหมอยู่กันอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวพี่สอนไว้ให้แล้วกันเนาะเข้าใจไหมแล้วเดี๋ยวพี่จะขับรถไปขอเบอร์กลางมานะ
เขาให้ไว้คนหนึ่งแล้วว่า
เนี่ยแหละพี่ขอบคุณนะคะเนี่ยก็มาที่พี่นะคะโทรหาเลยแล้วส่งคนมาสมทบ
เอาเบอร์แบบกระจายได้ไหมคะไม่ต้องอยู่คนเดียวกระจายเบอร์
ได้
จะเอาเบอร์แต่ว่าเบอร์ของพี่เล็กเขาคนวิ่งตรวจอยู่
คือพี่ที่อยู่ตรงกลางอ่ะเดี๋ยวพี่ไปขอเบอร์มาให้ทุกคน นะพี่ที่อยู่เขาตรงกลางตรงนั้นนะคนเยอะมาก นะ คุณโทรเลยโทรบอกเลยว่าขอกำลังเดี๋ยวเขาจะมานะคะ
พี่ก็โทร
ต่อไปนะคะแก๊สน้ำตาจบนะ1นอนต่ำ2ก็คือว่าให้เอาหน้าตะแคงด้านใดด้านหนึ่งนะคะแล้วก็บีบจมูกตัวเองไว้คนเราจะกั้นหายใจได้ประมาณสัก2 นาทีนะคะให้เราไปอยู่ในที่โล่งๆบีบจมูกเราไว้อย่าสูดเข้าไปนะจำคำหมอนะ
หลายนาทีแล้วอะต้องคัดแล้วก็กดใหม่แล้ว
ถ้าสูดเข้าไปนั่นหมายความว่าคุณเสร็จมันละ นะคะคุณจะทนมันไม่ได้เลยนะคะเพราะมันเป็นอะไรที่รุนแรงนะพวกแก๊สน้ำตานะคะเพราะฉะนั้นก็คือบีบจมูกเอาไว้ให้แน่นแล้วกั้นหายใจไม่ต้องหายใจแล้ววิ่งหนีไปในที่โล่งๆโอเคไหม หมอบในที่ต่ำๆแล้วพยายามคืบคืบคืบกระดึบกระดึบไปตรงตำแหน่งนั้นนะ
อย่าดมเด็ดขาดเลยนะ
ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคลื่นความ คลื่นเสียงที่มีแรงอัดสูงๆมันจะมาเป็นเวฟใช่ไหมพวกนี้มันจะมาเป็นเวฟ
กดทิ้งก่อนแล้วค่อยอัดใหม่
ล็อกเลย